ครับวันนี้ติดนวดของเรานะครับจะพามาที่ Body June นะครับแต่ Body June สาขานี้คือสาขาสุขุมวิทสามสิบเก้าสาขานี้เขาจะรวมทุกอย่างที่ Body June มีเลยไม่ว่าจะเป็นสปาหน้าสครับผิวนวดสปอร์ตแต่ที่สำคัญที่นี่เขาเป็นสาขาแรกนะครับที่จะมีซาลอนด้วยทำเล็บทำผมที่นี่รวมอยู่ในที่เดียวเลยแล้วก็เดินทางมาง่ายๆไม่ว่าจะเป็น BTS พร้อมพงษ์หรือว่าถ้าขับรถมาเองนะครับสามารถจอดที่ด้านข้างได้เลยจอดฟรีนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นไงไปดูกันเลย ในเมื่อ Body Tune สาขานี้นะครับเขามีซาลอนแล้วก็ทำเล็บด้วยเราก็เลยชวนเพื่อนเรามาทำเล็บที่นี่ ก็คือคุณลุงนั่นเอง
ใจมาก
จริงๆคุณลุงเนี่ยไปมาเธอไปกับฉันว่ากี่ร้านแล้วนะ สองร้าน
อ่า
อืมก็จากคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบนวดตอนนี้ก็กลายเป็นติดนวดไปแล้ว
นวดไปเลยชอบมากมันสบายเนาะเวลาได้นวดแล้วมันผ่อนคลายเวลาเราแบบทำงานหนักๆมาแล้วก็มาเจอแบบร้านนวดดีๆได้สิ่งดีๆอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ ความเหนื่อยล้ามันหายไป ชอบ
แต่วันนี้นางก็จะไม่ได้มานวดแต่ว่าวันนี้พานางมาทำเล็บแต่ว่านางก็จะได้ด้วยนวดบ่านวดไหล่ไปด้วยก็เดี๋ยวมาดูว่านางจะฟินไหมแล้วก็จะชอบไหม
ใช่ ซึ่งความพิเศษของเขาอะเวลาเราทำเล็บอะเขาจะมีแบบนวดคอบ่าไหล่ให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
อยากทำมากเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
มันให้ความรู้สึกยังไงตอนเนี้ยเวลาเข้ามาแล้วอะ
เข้ามามันไม่เหมือนร้านทำเล็บทั่วไปนะ เพราะว่าปกติก็จะมีแบบความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอันนี้มันดูแบบดู relax ดูผ่อนคลาย สีก็จะมีให้เลือกแบบเยอะมาก แบบมีทุกเฉดสีเลยนะ แล้วก็เขาใช้เป็นแบบยาทาเล็บที่ยี่ห้อที่แบบ ดูดีอ่ะ
ไม่ได้ยี่ห้อแบบกอแก
ใช
กันเนาะ
่ ใครที่อยากทำเล็บแล้วก็ได้รับความผ่อนคลายไปพร้อมๆกันก็ ลองดูค่ะ ดี
บอดี้จูนของสาขานี้นะครับ สาขาสุขุมวิทสามสิบเก้า อย่างที่เรารู้กันก็คือสาขานี้เป็นสาขาแรกที่จะมีครบทุกอย่างเลยทำเล็บ ซาลอนทำผม แล้วก็มีสปาหน้า มีสครับผิว ก็เดี๋ยวนี้เจจะพาไปดูห้องของที่นี่กันนะครับ ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นห้องนวดไทยนะครับ นวดไทยที่นี่ก็จะมีหลายเตียงมาก แต่ที่นี่เขาก็ยังคงความคอนเซ็ปต์ก็คือความที่ให้ลูกรู้สึกว่าลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยรู้สึกอบอุ่น เพราะว่าเวลาเราเข้ามาด้วยแสงเนาะด้วยสีของอารมณ์ต่างๆภายในห้องของเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมาก รวมถึงกลิ่นด้วยที่เขาใช้เป็น signature ของ BODY tune เลย พอเรามาถึงนะครับที่นี่เขาจะให้เราเลือกน้ำมันก่อน อย่างวันนี้ที่เจมาทำก็จะเป็นการนวดสปอร์ต เป็นการนวดจุดคลายกล้ามเนื้อสำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเล่นกีฬาหนักๆ คนที่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการแบบว่าระบมของกล้ามเนื้อได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกปวด แต่ที่เนี่ยเป็นการนวดสปอร์ตเพื่อกดจุดได้อย่างตรง แล้วก็พี่ที่เขาที่จะมานวดที่เนี่ยครับก็คือเป็นนักเรียนที่จบด้านกายภาพบำบัดมาโดยตรงเลย แต่ก่อนที่เราจะมานวดเราก็จะมาเลือกน้ำมันกันก่อน นวดตัวเป็น sport massage ใช่ไหมครับผมเป็นการนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมครับแล้วก็รักษาบำบัดด้วย อย่างเจเนี่ยมีอาการออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วเนาะก็คือไปมาหลายที่ก็ทุกคนก็จะบอกว่าเป็นอาการออฟฟิศซินโดรมก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่นี่เขาจะมีการเอ่อแก้ไขหรือว่าเป็นการนวดยังไง ก็เมื่อกี้ก็นวดสปอร์ตเสร็จแล้วนะครับ ความรู้สึกก็คือ มันเหมือนเป็นการนวดแต่ว่าเน้นเฉพาะจุดมากขึ้น แล้วเขาก็พี่เขาจะลงน้ำหนักให้ตรงจุดมากขึ้น เช่นสมมติว่าเจมีอาการปวดบริเวณบ่าตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะแบบเน้นน้ำหนักแล้วก็รีดรีดรีดเส้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เน้นตรงข้อเท้า ตรงบริเวณที่เราแจ้งเขาไปตั้งแต่แรกว่าเรามีอาการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมีการลงน้ำหนักที่หนักมากขึ้นกว่าการนวดนวดปกติ ก็ ก็ดีอยากให้ทุกคนมาลองนะครับ เอ่อวันนี้ที่เจได้มาทำก็คือจะเป็นการนวดสปอร์ตเนาะหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมีการต่อด้วยนวดอโรมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ รวมๆก็คือสองชั่วโมง ก็ตอนต้นนะครับพอเราเข้ามาถึงหน้าร้านเนาะแล้วก็จะมีการตรวจสอบเราว่าเราอยากจะเน้นอยากจะกดจุดตรงไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษเขาก็จะ เอ่อลงน้ำหนักตรงพื้นที่ตรงนั้นที่เราต้องการอย่างเจครับเจเป็นคนชอบนวดเท้ามากเจก็เลยจะให้เขาโฟกัสที่การนวดเท้าเขาก็จะเริ่มจากการนวดเท้าก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจจะพาไปติดนวดที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ